อันนี้เป็น session ที่แบบเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยนะคะ เราเชิญดาว TikTok ที่สวยที่สุดของภาคตะวันออก บรรยายในหัวข้อเรื่องการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ในประเทศไทย แล้วก็เรื่องวิธีการเบิกจ่ายทำยังไงให้กำไรทั้งผู้ป่วยแล้วก็โรงพยาบาลโดยแพทย์หญิงดวงกมลบุญขำจากโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีนะคะ
สวัสดีค่ะ เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่ได้มาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระศรีราชา เป็นโรงพยาบาลที่หรูหราหมาเห่ามาก ก็วันนี้นะคะได้รับมอบหมายจากอาจารย์ชาติยาพรให้มาพูดในเรื่องของการคัดกรอง แล้วก็วิธีการเบิกจ่ายทำยังไงให้มันได้กำไรทั้งในส่วนของผู้ป่วยแล้วก็โรงพยาบาล เป็นหัวข้อที่ฟังตอนแรกๆก็งงว่า เอ๊ะ จะพูดเรื่องอะไรดีนะคะ เพราะว่าจริงๆก็ไม่ค่อยได้มีประสบการณ์อะไรมากมายนะคะ ก็จะขอเล่าเป็นประสบการณ์ที่ได้ทำในโรงพยาบาลของพระปกเกล้าเองนะคะว่า ปัจจุบันนี้เราทำในเรื่องของการคัดกรองยังไง แล้วก็ผลที่ออกมาเนี่ยมันเป็นประมาณไหนนะคะ ก็อันนี้เป็นรูปโรงพยาบาลพระปกเกล้าค่ะ โรงพยาบาลของหมอเองเนี่ยเป็นโรงพยาบาลขนาดประมาณ 750 เตียงค่ะ เป็นโรงพยาบาลศูนย์ แล้วก็จริงๆ colonoscope หรือ endoscope เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะคะ หลักๆเลยก็คือจะอยู่ในเป็นงานของศัลยกรรม เราทำ colonoscope ประมาณปีละ 2,000 กว่าราย โดยที่ 1 ใน 3 เนี่ยจะเป็นเคสที่เป็น screening colonoscope เหตุผลที่เรามีจำนวนเคส screening ค่อนข้างเยอะเนี่ยเพราะว่าของเรามีศูนย์มะเร็งค่ะ แล้วก็ screening colono เนี่ยเป็นหนึ่งใน service plan ของงานมะเร็ง ดังนั้นเนี่ยมันต้องโดนให้ทำในส่วนนี้อยู่แล้ว แต่ว่าศัลยกรรมเนี่ยเป็น main หลักที่ดูแลในส่วนของการทำ screening ก็คือดูแลตั้งแต่ การส่ง FIT test ค่ะ แล้วก็มาจนถึงการทำ colonoscope จริงๆ แล้วไม่ได้มีประสบการณ์เยอะนะคะ แต่ก็อยากจะแชร์บ้าง จบในปี 2564 ค่ะ เป็นรุ่นพี่อาจารย์ชาติยาพร1ปี ปี 2515 ที่จบไปก็แทบไม่ได้ทำงานเลยค่ะ เพราะว่าติดโควิด หลักๆ ก็คือจะไปลาวผู้ป่วยที่วอร์ดโควิดทำหน้าที่ในการสั่งยาสเตียรอยด์แล้วก็ดูฟิล์ม chest X-ray เป็นวันๆไป จนพอโควิดซาลงประมาณกลางปี 2565 ค่ะ หมอก็เริ่มรู้ว่าเอ๊ะมันมีงานต่างๆ เริ่มได้ทำผ่าตัดมากขึ้น แล้วก็มีคนมาบอกเราบอกว่าเฮ้ยมันมีงานงานหนึ่งนะ ที่สมัยก่อนโควิดนะเราต้องทำก็คือในส่วนของงานโครงการส่องกล้องคัดกรองมะเร็ง ตอนแรกๆก็คิดว่าอ้าวก็ไม่เป็นอะไรก็แค่ส่องกล้องก็ส่องสอบไป เขาก็มาบอกว่าอ๋อไม่ใช่จะต้องเป็นหัวหน้าในเรื่องของโครงการนี้ของทั้งจังหวัด จะต้องดูแลในส่วนนี้ แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้จังหวัดเราเนี่ยมันมี screening ขึ้นไป ถ้าคนที่ทำงานนี้ก็จะรู้ว่า อันนี้เป็นโปรเจกต์หนึ่ง ของกระทรวงสาธารณสุข แล้วมันก็จะต้องมีข้อมูลที่ขึ้นอยู่บน HDC โดยเป้าหมายหลักๆ 2 อย่างที่กระทรวงสาธารณสุขเขากำหนด คืออันดับแรกประชากรไทยที่มีอายุ 50-70 ปีร้อยละ 50 นะคะ เป้าหมายของกระทรวง จะต้องได้รับการตรวจ FIT test ในแต่ละปี คนจันทบุรีมีประมาณ 150,000 คนค่ะ ที่อายุอยู่ในช่วงนี้ ถ้าเราจะส่งปีละประมาณ 75,000 เราก็อาจจะไม่ต้องทำอะไรกิน เป้าหมายนั้นเป็นไปไม่ได้ค่ะ อีกเป้าหมายหนึ่งที่พอจะเป็นไปได้มากกว่านั้นก็คือ ในคนไข้ที่ FIT positive เนี่ยควรได้รับการส่องกล้อง colonoscope 50% เป้าหมายนี้หมอก็คิดว่าเอ้ยมันมีโอกาสเป็นไปได้มากกว่าค่ะ ตอนแรกๆเนี่ยโครงการส่องกล้องที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าเนี่ยเราทำกันเป็นเหมือนเป็นครั้งๆอะค่ะก็คือเมื่อมันมีเคสส่งมาเยอะๆแล้วเราก็ทำทีนึงแล้วก็ทำทีนึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากการทำแบบนั้นเนี่ยก็คือ บางทีคิวส่องกล้องมันคือ6เดือนทำให้คนไข้ส่วนใหญ่ loss ไปโดยเฉพาะถ้ามันเป็นช่วงกับตรงกับฤดูเก็บผลไม้ฤดูทำทุเรียนทำสวนต่างๆเขาก็ไม่มีใครมาส่องกล้องตามที่เรากำหนดอยู่แล้ว เมื่อเราคุยกันถึงปัญหานี้เนี่ยเราก็เลยคิดว่าเราอยากทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดจันทบุรีไปเลยก็คือทำมันทั้งปี screening กันทั้งปีแล้วก็ทำ colonoscope ทั้งปีเพื่อให้คนไข้เราเนี่ยไม่ได้ loss แล้วก็ทำให้มันเป็นการส่งเสริมสุขภาพในส่วนของจังหวัดดังนั้นปัจจุบันของจันทบุรีเองเนี่ยก็คือเราจะส่ง FIT test เรื่อยๆค่ะแล้วก็หมอก็จะทำ colonoscope screening เนี่ยเกือบทุกวันก็คือ3วันใน5วันที่ทำการอย่างปีล่าสุดเนี่ยที่เราทำกันก็คือผ่านมาประมาณครึ่งปีเนี่ยทำ colono ไปแล้วประมาณ400กว่ารายแล้วก็เจอเป็น cancer เนี่ยประมาณ10รายเนาะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะค่ะอัตราเฉลี่ยที่เราเจอจากการ screening ในแต่ละปีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 10-15 ราย ตอนแรกๆเนี่ยปัญหาของการทำมันก็มีเยอะแยะเพราะว่าชุมชนก็ไม่ได้ร่วมมือเพราะเขามีงานอย่างอื่นแต่ว่าหน้าที่ของเราก็คือทำต่อไปพอหมอได้เจอกับอีกคำหนึ่งซึ่งมันเป็นคำที่ทำให้เราอยากทำ colono มากขึ้นก็คือคำว่า ODS นะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันดียังไงแล้วก็เอา ODS มารวมกับ colonoscope เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะคะก็เป็นงานหลักๆที่ทำในปี 2566 พอปี 67 ก็เริ่มออกชุมชนค่ะเพราะเราคิดว่า ถ้าเราทำให้คนในพื้นที่เนี่ยเขาใส่ใจเรื่องของสุขภาพได้เนี่ยแล้วปริมาณเคส colorectal cancer ของเราก็จะน้อยลงนะคะแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เห็นผลในตอนนี้มันน่าจะต้องใช้เวลาไปอีกสักระยะหนึ่งสำหรับหัวข้อที่จะมาพูดในวันนี้เนี่ยมี3หัวข้อหลักๆก็คือในเรื่องของการคัดกรองมะเร็งลำไส้ในประเทศวิธีการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลแล้วก็สุดท้ายคือทำยังไงให้มันคุ้มค่าก็คือได้กำไรทั้งในส่วนของผู้ป่วยแล้วก็โรงพยาบาลค่ะ การคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ในประเทศไทยเหมือนกับที่ทุกคนฟังไปแล้วในช่วง2หัวข้อหลักๆนะคะว่า colorectal cancer เนี่ยเป็นมะเร็งที่พบได้บ่อยติด top 3 ทั้งในเพศหญิงแล้วก็เพศชายอันนี้เป็นข้อมูลจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติในปี 2565 นะคะ สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ มันมีข้อมูลมาแล้วค่ะว่าในอนาคตมะเร็งลำไส้ใหญ่จะกลายเป็นมะเร็งอันดับ1ของโลกข้อมูลนี้เขาคาดคะเนไว้ประมาณปี 2040 ก็คืออีก 15 ปีหลังจากนี้จะขึ้นไปแซงหน้า CA breast แล้วก็ CA lung แล้วก็ขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งในที่สุดก็รู้สึกสะเทือนใจเล็กน้อยว่าดันมาเลือกเรียน colorectal งานไม่ได้ลดลงเลยมีแต่เพิ่มขึ้น แล้วมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยมันเป็นมะเร็งที่ป้องกันได้ไหมอันนี้แต่ละคนที่อยู่ในรูปนี้นะคะจอร์จ W. Bush โทนี่แบลร์ แล้วก็โคฟี่ อันนานหรือแม้กระทั่ง แชดวิกบอสแมนเนี่ยทุกคนเป็น colorectal cancer นะคะก็มีทั้งคนที่หายแล้วก็คนที่ตายจากโรคนี้ หมออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วมะเร็งลำไส้ใหญ่เหมือนกับที่อาจารย์บอกคือมันเป็นมะเร็งที่ป้องกันได้เนาะมีข้อมูลค่ะอันนี้เป็นข้อมูลที่ลงตีพิมพ์ใน New England Journal of Medicine ใน 3 ปีที่แล้วเขาบอกว่ามันมีpaper ที่ทำในคนไข้ประมาณ 80,000 กว่าราย เก็บข้อมูลสถิติที่โปแลนด์สวีเดน แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์เทียบกันเนี่ยเขาบอกว่าติดตามไปเรื่อยๆ เทียบระหว่างคนที่ทำ colono กับคนที่ไม่ได้ทำ colono การทำ colonoscope เนี่ยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ลงได้ 31%แล้วก็ลดอัตราการตายจากมะเร็งลงได้ 50%นะคะคำถามต่อไปอ่ะมันดีการคัดกรองมันดีแล้วเราจะคัดกรองเมื่อไหร่ ตอนนี้ฉันอายุ 40เนี่ยฉันจะต้องคัดกรองเลยไหม หรือว่าต้องทำตอนอายุเท่าไหร่กันแน่ ปัจจุบันเราเนี่ยแบ่งกลุ่มคัดกรองออกมาตามความเสี่ยงนะคะ คนทั่วไปเฉลี่ยเราก็เรียกว่ากลุ่มเสี่ยงปกติอ่ะอธิบายอย่างนี้ค่ะ กลุ่มที่เสี่ยงปกติถ้าตาม standard อย่างพวก NCCN guideline หรือว่า guideline ของต่างประเทศปัจจุบันนี้แนะนำว่าประชากรที่มีอายุมากกว่า 45 ปี ควรจะได้รับการส่องกล้องคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะสำหรับกลุ่มที่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นก็คือจัดเป็นกลุ่ม increased risk เนี่ยก็เช่นเรามีประวัติมะเร็งในครอบครัวญาติสายตรงเราเป็นมะเร็งหรือเราเนี่ยเคยมีประวัติในเรื่องของติ่งเนื้อต่างๆ กลุ่มนี้ควรจะได้รับการส่องกล้องที่เร็วขึ้น อย่างเช่นถ้าเรามีคุณพ่อเป็นมะเร็งตอนอายุ 40 เราอาจจะต้องทำการส่องกล้องที่ก่อนหน้านั้นถึง 10 ปี ก็คือตอนที่อายุ 30 กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่เป็นกลุ่มความเสี่ยงสูง ก็เช่นมีโรคทางพันธุกรรมต่างๆ ที่เราสามารถอธิบาย genetic ได้ว่ามันสัมพันธ์กับการเกิดมะเร็ง พวกนี้อาจจะต้องส่องเร็วแล้วก็ส่องต่อเนื่องกันทุกๆ ปี วันนี้ก็จะมาขอโฟกัสในเรื่องของกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงปกติ ซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ในประเทศนะคะ อันนี้ใน NCCN บอกว่ากลุ่มที่มีความเสี่ยงปกติเนี่ยควรได้รับการส่องกล้อง screening ตั้งแต่ 45 ปี ไปจนถึงอายุ 75 ปี และถ้าแก่กว่า 75 ปีล่ะ เขาบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับ life expectancy ของเขาอะค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเกินกว่า 85 แล้วก็ไม่แนะนำแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนั้นก็น่าจะหง่อมมาก นั่งรถเข็นมา scope ก็ไม่ วิธีการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่มีอะไรบ้างหลักๆ เราก็จะแบ่งออกมาเป็นส่วนที่เป็น stool based กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มที่เป็น direct visualization เราจะเลือกวิธีการคัดกรองอย่างไง จริง ๆ ขึ้นอยู่กับปัจจัยในส่วนของผู้ป่วย วิธีการคัดกรองที่เรามีอยู่ แล้วก็สภาวะเศรษฐกิจแล้วก็สังคมของประเทศ แน่นอนค่ะวิธีการทำ colonoscope เนี่ยมันเป็นวิธีการที่ perfect ที่สุดแล้วแหละ เพราะว่ามันสามารถเจอ lesion แล้วก็สามารถรักษาได้ แต่ว่าเราจะเอาคนทุกคนที่เข้ากลุ่มมา screening มันก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะประเทศเราไม่ได้ร่ำรวยขนาดนั้น ปัจจุบันของประเทศไทยก็คือเลือกวิธีการทำ FIT test เป็นวิธีการ screening อันดับแรก แล้วเอาคนไข้กลุ่มที่มี FIT ผล FIT เนี่ยผิดปกติ มาทำการคัดกรองโดยการทำ colonoscope นะคะ วิธีอื่นๆ ก็อย่างที่อาจารย์ชาติยาพรได้กล่าวไปสำหรับประเทศไทยล่ะ ประเทศไทยเราเหมือนหรือแตกต่างกับในส่วนของทั่วโลกเขายังไง อันนี้เป็นแนวทางของการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ ที่ออกโดยสถาบันมะเร็งแห่งชาติ ของประเทศไทยเนี่ยกำหนดไว้ว่าประชากรไทยที่มีอายุ 50-70 ปี ควรได้รับการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่โดยการส่ง FIT test จะเห็นว่าไม่ถึง 75 นะคะ ประเทศไทยเอาที่ 50 ถึงแค่ 70 เนื่องจากงบประมาณก็คือหมดไปแล้ว ไม่สามารถทำ extend เป็นถึง 75 ได้ โดยที่เขาแนะนำให้ใช้ชุดตรวจ FIT test ที่มีค่า cut off ที่ 100 นาโนกรัม per มิลลิลิตร แล้วก็ถ้าผลเป็นปกติให้ตรวจซ้ำทุก 2 ปี อันนี้ก็จะแตกต่างจาก standard นิดหน่อย เพราะว่าถ้าเป็น standard ปกติเนี่ยเขาจะแนะนำให้ตรวจทุกปีค่ะ แต่ว่าก็ด้วยเรื่องของงบประมาณด้วยเหมือนกัน แล้วก็เขาก็อ้างอิง paper แถบสแกนดิเนเวียที่ 2 ปีก็ยังโอเคอยู่สำหรับคนที่ส่ง FIT test แล้วผิดปกติ ก็ต้องส่งมาทำ colonoscope นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลของประเทศนะคะ ก็ถ้าคนทำงานในส่วนของชุมชนก็จะรู้ว่าผล FIT test เนี่ยจะต้องมีการลงทะเบียนใน Special PP ก็คือเป็นข้อมูล 43 แฟ้ม แล้วก็มันจะต้องเอาถูกมา co กับข้อมูลการทำ colonoscope ซึ่งโรงพยาบาลเราจะต้องส่งให้ส่วนกลาง และทั้งสองอันเนี่ยมาจอยกัน และจะออกมาเป็นผลขึ้นไปที่บน HDC ก็คือเป็นข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุข ปัญหาในปัจจุบันคือข้อมูลมันไม่ตรงจริง แล้วก็ขาดค่อนข้างเยอะ เพราะว่าอย่างถ้ารพสตเขาส่ง FIT test แล้วเขาไม่ลงข้อมูล มันก็ไม่ขึ้น หรือถ้าโรงพยาบาลเราทำ colonoscope แล้วเราใส่รหัส ICD ไม่ถูกต้อง มันก็จะไม่ขึ้น ปัญหาเหล่านี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเจอกันทุกๆที่นะคะ ก็สำหรับจันทบุรีก็คล้ายๆกันกับส่วนกลางค่ะ เราก็ได้มีการจัดทำแนวทางของการคัดกรองในปี 2568 อย่างที่บอกคือ ของโรงพยาบาลพระปกเกล้าเนี่ยหมอจะเป็นคนหลักเลยเคส FIT test positive ทุกเคสที่ส่งมาจากรพชเนี่ยคือด้วยความที่โรงพยาบาลจันทบุรีเนี่ยโรงพยาบาลปกเกล้าเนี่ยมันไม่มี node ค่ะ ก็คือทุกอำเภอเนี่ยจะถูกส่งมาที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าซึ่งเป็นโรงพยาบาลเดียวที่เป็นโรงพยาบาลหลัก มันก็ถูกส่งมาที่แผนกศัลยกรรม แล้วก็มาเจอแล้วเราก็จะลงคิว screening ให้กับคนไข้นะคะ แล้วก็ยังจะใช้แนวทางนี้ในการดูแลคนไข้ งานที่ทำปัจจุบันก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นในเรื่องของการ ทำ screening แหละค่ะ แล้วก็ไปจัดโครงการที่ต่างโครงการแรกเลยที่เริ่มทำก็คือเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมปี 2566 อันนี้เนี่ยไปที่โรงพยาบาลตราด เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือในปีนั้นเนี่ยโรงพยาบาลตราดไม่มีการส่ง FIT test เลย แล้วก็ไม่มีเคสทำ screening colono พอดีที่โรงพยาบาลตราดเนี่ยมีคุณหมอคนหนึ่งก็คืออาจารย์ธวัชชัย อาจารย์เป็น resident ที่จบจากพระปกเกล้าค่ะ ก็เลย ยกทีมของศัลยกรรมทั้งทีมทั้งในส่วนของห้องส่องกล้องพยาบาลวอร์ดแล้วก็ staff แล้วก็หลาย ๆ คนเนี่ยไปช่วยที่โรงพยาบาลตราดทำโครงการก็จัดเป็นโครงการเสวนาเรื่องมะเร็ง แล้วก็ทำ screening colono ไปด้วย หลังจากนั้นพอปี 2567 ค่ะ ก็คล้าย ๆ กันก็คือเคส screening มันก็มาเรื่อย ๆ จริง ๆ เราทำทุกวัน แต่ว่ามันจะมีช่วงที่มันส่งมาเยอะ ๆ แล้วคิวมันเริ่มจะนานแล้ว ถ้ามันนานเกิน 2-3 เดือนเนี่ยของเราก็จะจัดเป็นโครงการพิเศษที่ทำนอกเวลาราชการขึ้นมา โดยที่จะมีข้อจำกัดคือคนไข้ทุกเคสที่ทำก็คือจะต้องเป็น Ambu หรือ ODS เพื่อให้มันง่ายต่อการเบิกจ่าย แล้วก็สะดวกกับคนไข้ในการที่ไม่ต้องมา admit ให้เสียเวลานะคะ ของปี 67 เนี่ยเราก็จัดทำทั้งหมดประมาณ 4 รอบคือทุก ๆ 3 เดือน ก็โดยอ้างอิงจากว่าโรงพยาบาลครบรอบ 84 ปี ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีค่ะ ทั้งเจ้าหน้าที่ที่วอร์ดแล้วก็เจ้าหน้าที่ OR นะคะ สิงหาคมปี 2567 ค่ะ เราก็เริ่มออกไปสู่รพช จะมีโรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลหนึ่งคือโรงพยาบาลสอยดาว สอยดาวเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่มีคุณหมอศัลยกรรม1คน แล้วก็มีกล้อง colonoscope 1กล้อง เนาะจริงๆแล้วหมอคิดว่าการทำโครงการคัดกรองเนี่ยมันไม่ควรจะต้องเอาทุกเคสมาอยู่ที่โรงพยาบาลใหญ่ๆ เพราะไม่งั้นเราจะไม่ได้ทำงานอื่น นอกจากคัดกรอง งานการรักษาก็เป็นอีกงานหนึ่งที่สำคัญพอๆกัน ก็เลย plan ว่าในอนาคตเนี่ยเราจะกระจายงานในเรื่องของการคัดกรอง ซึ่งเป็นงานที่มีความเสี่ยงต่ำเนี่ยไปยังโรงพยาบาลที่อยู่รอบๆนอก อันนี้ก็ไปที่สอยดาวค่ะ แล้วก็ตั้งใจที่จะเอาน้อง Resident ที่เป็นคือพระปกเกล้าก็มี Resident เหมือนกัน ให้ Resident เนี่ยไปดูในเรื่องของงานส่องกล้อง แล้วก็ไปดูสถานที่ที่โรงพยาบาลชุมชนด้วย เพราะว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของ WFME ที่อยากให้น้องๆเนี่ยได้เข้าไปศึกษา แล้วเมื่อเขาจบไปเองจริงๆ เขาอาจจะต้องเป็นคนที่จะไปทำ system หรือไปทำระบบในส่วนของตรงนั้นค่ะ แล้วก็งานล่าสุดนะคะที่ทำในปี 2568 ก็คือไปที่โรงพยาบาลเหมือนกัน โรงพยาบาลขลุง อันนี้เป็นโรงพยาบาลที่ไม่มีศัลยแพทย์ ไม่มีห้องผ่าตัด แต่ว่าอยากที่จะลองเอา system ของเราเนี่ยไป โดยที่เอาระบบทั้งหมดของพระปกเกล้าไปตั้งที่โรงพยาบาลขลุง แล้วก็ทำการ screening colono ผู้ป่วย ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 30 รายค่ะ ไม่ได้เยอะ แต่ว่าเอาไปพร้อมกับการจัดโครงการคัดกรองมะเร็งอื่น ๆด้วย ก็เพื่ออยากจะให้คนไข้บางคนที่เขาไม่สามารถมาโรงพยาบาลได้ หรือเขามีปัญหาในเรื่องของการเดินทางต่างๆ อยากให้ทุกคนเท่าเทียมกันในการเข้าถึงบริการทางสาธารณสุข โครงการนี้ก็ได้รับความสนับสนุนอย่างดีจากสสจนะคะ แล้วก็ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาล จะเห็นว่าคือหมอคิดว่าโครงการคัดกรองเนี่ยมันถ้าเราอยู่กับที่แล้วก็เป็นคนรับมาทั้งหมดเนี่ยบางทีมันจะมีปัญหา เช่นเคสไม่ส่งมา หรือเคสส่งมาเยอะเกินไปหรือว่าปัญหาอื่นๆอีกมากมาย แต่ว่าถ้าเราไปจัดการกับมันได้ ตั้งแต่จุดที่เป็นต้นน้ำเนี่ยมันก็อาจจะง่ายสำหรับเรามากกว่า ไม่ใช่ว่าทุกวันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่ของพระปกเกล้าก็ยังมีปัญหาอยู่เรื่อยๆ อย่างเช่น ตอนนี้เนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งของรพสต ที่ไม่ได้เข้าอยู่กับกระทรวงสาธารณสุขแล้ว และไปอยู่ภายใต้การดูแลของอบจ ทีนี้เนี่ยโครงการ FIT Test เดิมที่มันเคยเป็นโครงการที่ต้องทำต่อเนื่องเนี่ยเขาก็ไม่ทำอันนี้เราน่าจะเจอปัญหาคล้ายๆกัน ดังนั้นทำให้บางปีหรือปีที่แล้วเนี่ยมันแทบจะไม่มียอดของการส่ง FIT Test เลย ก็ต้องมานั่งคิดกันทุก 3 เดือนค่ะว่าเราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ยังไง เพราะว่ายังไงก็ตามการคัดกรองก็ยังเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ส่งผลในระยะยาวต่อชุมชน ทีนี้เนี่ยอันนี้เป็นหัวข้ออีกอย่างที่หมอคิดว่าน่าสนใจ แล้วก็จะเป็นหัวข้อที่ทำให้เรา อยากจะชักจูงทุกคนมาทำ ODS ค่ะ อยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลของกองทุนสุขภาพในประเทศไทยเนี่ยมันแบ่งออกมาเป็น 3 สิทธิ์ใหญ่ๆ สิทธิ์แรกเลยคือสิทธิ์ประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือสิทธิ์บัตรทอง คนไทยประมาณ 50 ล้านคนปัจจุบันอยู่ในสิทธิ์นี้นะคะ สิทธิ์ที่ 2 ก็คือสิทธิ์ในเรื่องของประกันสังคม แล้วก็สิทธิ์สุดท้ายก็จะเป็นสิทธิ์เบิกจ่ายตรงหรือข้าราชการ สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือกองทุนสุขภาพที่มีอยู่ในประเทศไทยมีการเบิกจ่ายค่าบริการหรือค่าชดเชยยังไงนะคะ ส่วนของสิทธิประกันสุขภาพเนี่ยเราจะแบ่งออกมาเป็นผู้ป่วยในกับผู้ป่วยนอก ผู้ป่วยนอกเนี่ยเราจะเบิกจ่ายเป็นรายหัว แต่สำหรับผู้ป่วยในปัจจุบันนี้เราจะเบิกจ่ายตามระบบ DRG โดยที่จะ จ่ายตามอัตราที่คำนวณได้จากผลงานก็คือ adjust RW สำหรับคนไข้ประกันสังคมเนี่ยเราจะเป็นแบบเหมาจ่ายหรือ capitation นะคะซึ่งจ่ายตามรายหัวในเขตพื้นที่ประชากร ส่วนสิทธิข้าราชการเป็นสิทธิที่ยังไม่มีปัญหาในปัจจุบันก็คือจ่ายตามจริง เรียกเก็บตามจริง อันนี้เป็นข้อมูลของสปสช ในปี 2568 นะคะ จะเห็นว่าปีงบประมาณ 2568 เนี่ยเราได้งบประมาณของกองทุนหลักประกันสุขภาพเพิ่มมากขึ้นจากปีที่แล้วถึง 18,000 กว่าล้าน แล้วก็เมื่อเอามาเฉลี่ยเป็นรายหัวต่อประชากรเนี่ยประชากร 1 คนเนี่ยจะได้รับงบประมาณในเรื่องของการดูแลสุขภาพอยู่ที่ประมาณ 3,856 บาท เขาให้รายละเอียดมากมายเลยค่ะ แต่ว่าไม่ได้อยากให้จำอะไรนะคะ คร่าวๆก็คือมันจะถูกแบ่งออกมาเป็น 2 งบใหญ่ๆ ก็คืองบบริการผู้ป่วยนอกกับงบบริการผู้ป่วยใน งบบริการผู้ป่วยนอกเนี่ยเท่าที่แอบไปสอบถามศูนย์สิทธิ์มานะคะ เขาบอกว่ามันเป็นงบที่เขาจะจ่ายให้แต่ละโรงพยาบาล เพื่อใช้ในการดูแลผู้ป่วยในแต่ละที่ทั้งในตลอดทั้งปี ส่วนงบของผู้ป่วยในเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่เขต ถ้าเรามีการ admit คนไข้คนหนึ่งแล้วก็ทำการรักษาจนสิ้นสุดแล้ว เราก็ต้องส่งข้อมูลให้ที่เขต เขตเขาก็จะให้งบในการดูแลผู้ป่วยในออกมา หรือแม้กระทั่งเรามีการ refer คนไข้ไปที่โรงพยาบาลหนึ่งแล้ว การรักษาเกิดขึ้นจนสิ้นสุด งบผู้ป่วยในเนี่ยก็จะถูกส่งออกมาโดยเขต ปัญหามันอยู่ที่ไหนคะ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ค่ะ งบประมาณของเราเนี่ยเป็นงบประมาณที่จำกัดนะคะ ดังนั้นเนี่ยแปลว่าเริ่มต้นของงบประมาณเนี่ยจะเกิดขึ้นที่วันที่ 1 เมษายนของทุกๆ ปี งบประมาณก็คือจะมาเต็มที่เลย เมื่อมันผ่านไปเรื่อยๆ แน่นอนงบมันถูกเอาจากส่วนกลางใช่ไหมคะ แปลว่าทุกโรงพยาบาลก็ใช้จ่ายมันก็จะถูกดึงดึงดึงงบประมาณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนปลายปีปัญหาคืองบมันไม่พอ งบมันไม่พอจ่ายก็ทำให้สิ่งที่เราเบิกจ่ายในแต่ละครั้งที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ยมันไม่มีทางได้ถึงกำหนดอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเงินมันไม่พอ เฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยสมมติว่าเราคิดค่ารักษาพยาบาลด้วย DRG 11เนี่ย เราอาจจะมีโอกาสเบิกกลับหรือได้กลับมาเนี่ยแค่ประมาณ 40%เท่านั้น ซึ่งฟังแล้วก็ดูยังไงโรงพยาบาลก็ขาดทุน แต่มันมีส่วนหนึ่งค่ะที่อยากจะให้เราโฟกัสง่ายๆ คือ อันนี้หมออธิบายเป็นภาพนะคะ การบริหารกองทุนของผู้ป่วยในงบประมาณนี้มันประมาณสักเกือบเกือบ70,000 ล้าน เงินทั้งหมดที่เรามีเนี่ยค่ะ มันจะถูกจ่ายออกไปครั้งแรกก่อน โดยค่าใช้จ่าย fixed cost fixed cost ก็เช่นเป็นพวกเงื่อนไขพิเศษ สลายนิ่วสำรองเตียงอะไรต่างๆ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยคือมี ODS กับ MIS มันจะถูกจ่ายเป็นส่วนแรก แล้วส่วนที่เหลือของเงินทั้งหมดเนี่ยค่ะจะถูกเอามาใช้ในการบริหารจัดการผู้ป่วยใน แปลว่าอะไร อธิบายอย่างนี้ค่ะ ODS และ MIS เนี่ยเป็นโครงการที่มีการจ่ายเงินด้วยอัตราชดเชยที่คงที่อยู่ที่ประมาณ 8,350 บาทต่อ RW แต่ว่างบประมาณของผู้ป่วยในเนี่ยมันไม่คงที่อย่างที่หมอได้กล่าว ถ้าเริ่มต้นวันที่ 1 เมษายนมันอาจจะใกล้เคียงปกติมากที่สุด ก็คือได้ถึง 8,350 ต่อ adjust RW แต่ว่าเท่าที่สอบถามมาจากทางพี่เจ้าหน้าที่ศูนย์สิทธิ์เขาบอกว่าตอนใกล้ๆปลายปีอ่ะมันจะเหลือแค่ประมาณ 4,000 บาทต่อ adjust RW แต่ว่าเงินที่เราได้เนี่ยมันจะน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆ ถ้าเราเห็นสมการนี้แล้วเนี่ย เราก็จะรู้ว่าอ้าวอย่างนั้นจริงๆ ถ้าเราทำ ODS เนี่ยมันก็ดีกว่าแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าเงินมันถูกจ่ายด้วยอัตราที่คงที่ มันจะไม่มีการปรับลดไม่ได้ขึ้นอยู่กับระยะเวลาของเงินที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่เหลือนะคะ อย่างที่บอกแล้วอีกประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ ถ้าเรา admit คนไข้แล้วทำเป็นผู้ป่วยใน สูตรของการคำนวณนะคะมันจะมีการคูณค่า K มีการกำหนด adjust RW แปลว่าอะไร แปลว่าเราต้องสรุปหัตถการให้ถูกต้อง ถ้าเราสรุปหัตถการได้ผิด หรือไม่ตรงเราก็ไม่สามารถเบิกจ่ายได้ตรงตามนั้น และโรงพยาบาลที่มีจำนวนขนาดเตียงเยอะหรือจำนวนเตียงนอนที่นาน ค่า K มันก็จะเป็นค่า K คูณที่น้อยลง ยิ่งผ่านนานวันขึ้นไปปลายปี เงินกองกลางก็ลดลงค่ะ มันก็ต้องไปแย่งกันกับเงินจำนวนนี้ ODS เลยเป็นโครงการที่หมออยากจะแนะนำแล้วก็สนับสนุนให้กับทุกคนทำนะคะ ODS เนี่ยจริงๆ เป็นโครงการที่จัดตั้งขึ้นโดยสปสช ตั้งแต่ปี 2561 แล้วก็กองทุนประกันสังคมเนี่ยเข้าร่วมมาในปี 2564 เฉพาะบางหัตถการ อย่างเช่น colonic polyp เนี่ยอยู่ใน ODS แต่ว่า FIT positive หรือว่าการส่องกล้องในความเสี่ยงสูงปัจจุบันยังไม่อยู่ใน ODS นะคะ อันนี้ต้องดูข้อกำหนดให้ตรง เป้าหมายของ ODS เนี่ยคือการลดการใช้ทรัพยากร ให้มันเหลือเท่าที่จำเป็นแล้วก็เหมาะสม เพื่อจะได้แบ่งทรัพยากรที่มันจำเป็นกว่า เช่นบุคลากรสถานที่เตียงต่างๆเนี่ยไปใช้กับคนที่ต้องการจริง ๆ ปัจจุบันหลักการของ ODS นะคะก็คือ ODS เนี่ยจะให้บริการในโรคตามที่เขากำหนดไว้ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยจะมีทั้งหมด 70 หัตถการ ก็สามารถไปเปิดอ่านได้จากรายละเอียดของ ODS ของพระปกเกล้าเองเนี่ยปัจจุบันเราทำไปประมาณ 42 หัตถการนะคะ ข้อจำกัดของ ODS ก็คือจะต้องให้บริการด้วยจำนวนวันตั้งแต่ 2 ชั่วโมง แต่ว่าไม่เกิน 24 ชั่วโมง โดยที่ระยะเวลาเนี่ยเริ่มตั้งแต่ลงมีดนะคะ หมายความว่าคนไข้เรา admit มาตอนเช้า 8 โมงเช้า แต่เริ่มทำจริง ๆ ตอน 10 โมง ระยะเวลาที่เริ่มนับระยะเวลาของ ODS คือระยะเวลาลงมีดเนาะ แล้วก็คนไข้ทุกคนจะต้องไม่มีภาวะแทรกซ้อน แล้วก็คนไข้ที่จะทำแบบ ODS ได้มันต้องผ่านข้อกำหนดของเขา ก็คือต้องมีการตรวจประเมินก่อนผ่าตัด ผ่าน PACS แล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องมีการ follow up คนไข้เพื่อไม่ให้มีภาวะแทรกซ้อน ซึ่งจะมีหลักเกณฑ์ที่ต้องทำอยู่ค่ะ ก็ตอนแรก ๆ ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าเริ่มเลยเนี่ย ก็ค่อนข้างตะขุกตะขัก ปีประมาณที่เราเริ่มทำจริง ๆ คือปี 2565 ตอนนั้นมีคนไข้ที่ทำ ODS อยู่แค่ประมาณ 2-300 เคส ตอนนี้เนี่ยเราขึ้นไปเป็นวันละพันกว่าเคส คือ main หลัก ๆ ของเราเนี่ยแทบจะเป็น ODS เกือบหมดเลย มันจะมีปัญหาในเรื่องของเอกสารต่างๆ นิดหน่อยค่ะ แต่ว่าหลังๆ มันก็จะราบรื่นขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะค่อยๆ อธิบายให้ฟัง ทำไมมันถึงน่าสนใจ ใน 70 โรคเนี้ยค่ะ มันมีโรคที่เกี่ยวข้องกับ colorectal cancer หลักๆเนี่ยถึง 2 โรคหลักๆ เลยที่อยากจะให้ทำแบบ ODS โรคแรกก็คือ colonic polyp กับอีกอันหนึ่งก็คือการส่องกล้องในกลุ่มความเสี่ยงสูง ซึ่งใน ODS เนี่ยเขาระบุไว้ว่าคำว่าความเสี่ยงสูงคืออะไร อันดับแรกคือ FIT positive คัดกรอง อันดับที่ 2 คือคนไข้ที่มีประวัติญาติเป็น colorectal cancer อันดับที่ 3 คือคนไข้ที่มีอาการหรือว่า bowel habit change แล้วก็อีกอันก็คือถ้าเกิดตรวจ imaging พวก CT ต่างๆ แล้วมีความผิดปกติ คุณสามารถทำ ODS ได้ ถ้าคุณทำเอกสารทั้งหมดที่ถูกต้องตามที่เขาบอก ตามระบบยังไงคุณก็จะได้เงินตามที่เขาได้กำหนดเอาไว้ค่ะ เมื่อเราได้รู้เรื่องสิทธิ์แล้วเดี๋ยวจะพยายาม apply มันนะคะ เข้ากับระบบและการทำงานจริง ๆคำถามที่เราอยากจะตอบในหัวข้อนี้คือทำยังไงให้มันได้กำไรทั้งผู้ป่วยแล้วก็โรงพยาบาล หมอจะบอกว่าจริงๆ การทำ screening เนี่ยต่อให้ไม่เป็น ODS อ่ะมันก็เป็นกำไรค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยเราสามารถตรวจเจอมะเร็งได้ในระยะแรกๆ คนไข้มีโอกาสหายขาดได้ ถ้าเจอติ่งเนื้อเราก็ป้องกันไม่ให้มันกลายเป็นมะเร็งในอนาคตได้เนาะ แล้วก็อย่างที่บอกถ้าเราทำเป็น ODS ด้วยเนี่ยข้อดีของมันก็คือมันมีการตรวจสุขภาพคนไข้ก่อนผ่าตัด ถ้าเป็นสมัยก่อนเรา admit คนไข้มาบางทีเนี่ยดมยาแทบจะไม่เจอคนไข้ด้วยซ้ำไป ไปเจอตรงหน้า OR ใช่ไหมคะ แล้วก็เจอเคส แล้วก็เจอว่าอ้าวคนไข้มี AF นะมีปัญหาอะไรต่างๆแล้วก็ไป off case กันหน้า OR มีบ่อยครั้งที่มันมีปัญหาเหล่านั้น แต่เมื่อมันมี ODS เกิดขึ้น มันมีการตรวจเจอก่อน ปัญหาเหล่านั้นแทบจะหมดไปเลย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย นอกจากนั้นเนี่ยยังมีการติดตาม follow up คนไข้หลังผ่าตัดอีก ถ้าคนไข้ไม่มีปัญหาอะไร เราก็แทบจะไม่มี complication เลยจากการทำ ODS นะคะ แล้วโรงพยาบาลได้อะไรจากการทำ screening colonoscope อันดับแรกเลยเนี่ยก็คืองบในการป้องกันโรคเนี่ยมันใช้น้อยกว่าการรักษาอยู่แล้วค่ะ ถ้าเราทำการป้องกันให้มันเป็น routine สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะประหยัดงบประมาณในการรักษาไปได้ค่อนข้างสูง โครงการ screening ยังไงก็ยังจะจัดเป็นหนึ่งในนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข ดังนั้นทุกจังหวัดจะต้องทำตาม แล้วก็เพื่อผลงานด้วยของในส่วนที่เราต้องทำถ้าเราทำ screening ดีๆ หรือเอาไปรวมกับ ODS เนี่ยเราจะสามารถลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้ ปริมาณมากให้กับโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็เราสามารถเพิ่มการผ่าตัดได้โดยลดข้อจำกัดเรื่องเตียง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับพระปกเกล้าเป็นยังไง เราสามารถลดการทำงานของหอผู้ป่วยในได้ หอผู้ป่วยเราเนี่ยคือโล่งมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือการลดต้นทุนแต่เพิ่มประสิทธิภาพในการเบิกจ่าย คงไว้ซึ่งภาระงานแล้วก็ความปลอดภัย อธิบายในเรื่องของคำว่ากำไรนะคะกำไรก็คือรายได้ลบรายจ่ายหรือต้นทุนบริการอย่างที่ทุกคนเข้าใจกัน การทำ colono 1เคสเราต้องใช้อะไรบ้าง อย่างที่บอกเราจะได้เงินกลับมาก็คือต้องเป็นค่าบริการค่าชดเชยบริการจากภาครัฐอันนี้ขึ้นอยู่กับตามสิทธิ์ และต้นทุนการทำ colonoscope ล่ะในแต่ละครั้งมันมีทั้งค่าอาหาร ค่าเตียง ค่ายาเวชภัณฑ์ ค่าทำหัตถการ ถ้ามีการส่งติ่งเนื้อก็ต้องมีค่าพยาธิวิทยา ยังไม่รวมค่าเดินทางที่คนไข้ของเราต้องเดินทางด้วยนะคะ ถ้าเราจัดการหรือบริหารมันไม่ดี นอกจากเราจะไม่ได้กำไรแล้วเนี่ย เราจะขาดทุน อันนี้เป็นการคำนวณต้นทุนคร่าวๆนะคะ อันนี้ ไปถามมาจากพี่จัดเก็บที่โรงพยาบาลนะคะ ว่าต้นทุนคร่าวๆในการทำ colonoscope เนี่ยในแต่ละสิทธิ์หรือการทำในแต่ละแบบเนี่ยเป็นแบบประมาณเท่าไหร่ ถ้าทำ colono ปกติใน ODS เนี่ยต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 นิดๆค่ะ ถ้าเป็น colono แบบ admit เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของเตียง มีเรื่องของค่าอาหาร แล้วก็ค่าบริการทางพยาบาลที่เพิ่มมากขึ้น มันจะมีส่วนต่างประมาณ 700 บาท ก็เช่นเดียวกันนะคะสำหรับ polypectomy ถ้าอันนี้คือนับแค่การตัดติ่งเนื้อ 1 ติ่งนะคะ ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 4,300 บาท ถ้า admit ก็จะประมาณ 5,000 บาท ดังนั้นสรุปในคำตอบของหมอเองเนี่ยหมอแนะนำว่าการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ให้คุ้มค่าเนี่ยควรทำยังไง หมอคิดว่าถ้าเป็นสิทธิประกันสุขภาพหรือ 30 บาท ควรทำเป็น ODS ค่ะ แล้วก็สิทธิประกันสังคมหรือสิทธิเบิกจ่ายตรงเนี่ยควรทำเป็น ambulatory Ambulatory เนี่ยเป็นคำที่พระปกเกล้าคิดขึ้นมาเอง ก็คือคล้ายๆ ODS ทุกอย่างเลย คนไข้ของเราเนี่ยคือตอนแรกๆเราทำ ODS ในสิทธิประกันสุขภาพนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันดี แล้วมันก็ได้ค่าตอบแทนอะไรต่างๆ ที่เพิ่มมากขึ้น สักพักหนึ่งเราก็รู้สึกว่าอ้าวแล้วสิทธิ์อื่นล่ะควรจะทำยังไง ambu ก็ไม่ต่างกันค่ะ คนไข้ผ่าน PAC ผ่านการตรวจสุขภาพก่อน มานอนโรงพยาบาลตอนเช้า ผ่านการตรวจเยี่ยมเหมือนกันทุกอย่าง เพียงแค่ว่าการเบิกจ่ายเนี่ยจะเป็นไปในตามสิทธิ์ที่เขามีอยู่ อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดนะคะ อันนี้ให้ Nurse Coordinator ทำมาให้นะคะ ว่าในแต่ละปีมันก็จะมีการกำหนดค่าใช้จ่ายหรือค่าที่เขาจะจ่ายให้นะคะ ในแต่ละปี ซึ่งสมัยก่อนจริงๆ ตอนที่ ODS มันเริ่มเนี่ย colonoscope ได้เป็นหมื่นจริงๆ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันได้น้อยลงเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ล่าสุดก็คือเพิ่มขึ้นมาจากเดิมค่ะ ถ้าเราทำเคส FIT positive เคสหนึ่งเนี่ยเขาจะเบิก adjust RW จะอยู่ที่ 0.891 ก็คือจะได้มาประมาณเคสละ 7,400 บาท ถ้าเทียบกับต้นทุนที่เมื่อกี้นี้กล่าวประมาณ 3,500 บาท แปลว่ากำไรที่เข้าสู่โรงพยาบาลก็คือประมาณ 3,000 กว่าบาทต่อเคสนะคะ Polyp ก็คล้ายๆกัน polyp สมัยก่อนได้ถึง12,000หรือ14,000นะคะ ตอนนี้ปรับลดลงมาแล้วค่ะ เหลืออยู่ได้อยู่ที่ประมาณ 8,400 บาท แต่ถ้าเราทำ ODS ก็ยังได้กำไรอยู่ดี อย่างที่บอก เพราะว่าถ้าทำแบบ admit แล้วไปทำปลายปีไม่รู้จะถึงหรือเปล่า ถ้าได้ adjust RW แค่ 4,000 อย่างเงี้ย มันก็อาจจะได้แค่ 3,000 กว่าบาทหรือ 4,000 ต่อเคส อาจจะมีโอกาสขาดทุนด้วยซ้ำไป ซึ่งของพระปกเกล้าเนี่ยเราทำ ODS ปัจจุบันอย่างที่บอกว่าอยู่ประมาณ 1,000 กว่าเคส หลักๆ 80%เป็นเคส colonoscope นะคะ รายได้จากการทำ ODS ของเราเนี่ยจะตกอยู่ที่เดือนละประมาณ1ล้าน5แสนถึง1ล้าน8แสนบาท ถ้านับส่วนต่างคือหมายถึงถ้าเทียบกับสิทธิ์เดิม ส่วนต่างจะอยู่ที่ประมาณ5แสนถึง6แสนบาทต่อเดือน อันนี้ก็เป็นรายได้ที่กลับเข้าสู่โรงพยาบาล ปัญหาของ ODS ก็คืออย่างที่บอกค่ะ โทษนะคะ ย้อนกลับไปค่ะ อ่านตัวเล็กๆนี้ค่ะ เราจะได้เงินนี้ก็ต่อเมื่อเรามีการเขียน coder ที่ถูก มีการลงระบบที่ถูกต้อง ICD 9 ICD 9 ICD 10 ถูกต้องนะคะ ถ้าไม่ถูกปัจจุบันนี้เขาไม่จ่าย แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะมีการ fix ในเรื่องของการลงระบบต่างๆ ให้มันถูกต้อง ถ้าเราลงระบบผิดรหัสหัตถการผิดก็จะแตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น มีคนไข้คนหนึ่งค่ะ 58 ปี เป็นสิทธิ์ ประกันสุขภาพ FIT positive นัดมาทำ colonoscope ค่ะ แล้วก็ส่องกล้องไปไม่เจอ polyp ค่ะ เจอแค่ diverticulum แล้วก็ทำ operation แค่เป็น colonoscope ถ้าเราลงรหัส diagnostic เป็น colonic diverticulum เนาะก็เป็นผลที่เราส่องกล้อง เบิกไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เข้า criteria ของ ODS ค่ะ ถ้าอยากให้เบิกได้คุณก็ต้องลงเป็น FIT positive หรือ R195 ก็จะเบิกได้ 7,439 บาท อีกเคสหนึ่งถ้าเป็นผู้หญิง 63 ปีค่ะ FIT positive เหมือนกันมา colonoscope เจอ polyp ค่ะ แล้วก็ทำ polypectomy ไป ถ้าเราสรุปหัตถการเป็น colonic polyp นะคะ แต่ว่าเราสรุป operation ทำเป็นแค่ colono น้องลืมเขียน polypectomy เขียนเอาไว้ก่อนสรุปไปก่อนได้ 7,400 ค่ะ แต่ถ้าเราสรุปหัตถการถูกก็คือทำ colono with polypectomy ได้ 8,458 บาท ก็คือจะขาดทุนทันทีนะคะ จากการทำถ้าเราสรุปหัตถการผิด ปัจจุบันนี้ก็อย่างที่บอกว่าของเราก็ทำต่อเนื่อง คิดว่าส่วนสำคัญที่สุดนะคะของการทำ ODS คือควรจะมี nurse coordinator ของเราของพระปกเกล้ามี nurse co สุดสวยคนหนึ่งค่ะ ชื่อโอลิฟสุภัสรา หน้าที่หลักของเขาคือดูแลเคส ODS ทั้งหมด คือดูแลในเรื่องของ System นะคะ ซึ่งไม่ต้องไปทำอะไร ถ้าใครมีปัญหาคือโทรมาหา Nurse Co เขาก็จะเข้าไปแก้ปัญหาต่างๆ ให้ ในอดีตเนี่ย ปัจจุบันนี้เราก็ยังไม่ได้มีวอร์ด ODS เป็นของตัวเอง แต่ว่า ODS ward เนี่ยใช้เป็นส่วนหนึ่งของวอร์ดศัลยกรรมค่ะ ศัลยกรรมหญิง ศัลยกรรมชายมีอย่างละ 20 เตียง โดยที่ 8 เตียงเป็น ODS แล้วก็เป็นเตียงธรรมดาที่เหลืออีกทั้งหมด 12 เตียง ก็บริหารจัดการกันได้ ไม่เคยมีปัญหาในเรื่องของเตียงเป็นภาระเตียงไม่เคยมีปัญหานะคะ แล้วก็เราจัดตั้งทีมในแต่ละวอร์ดเนี่ยต้องมี nurse ambulatory ก็คือมีคุณพยาบาล 2 คนต่อวอร์ด มีหน้าที่ในการดูแลเอกสาร แนะนำคนไข้แล้วก็โทรติดตามคนไข้หลังจากการทำ ODS ทั้งหมด เขาก็จะดูอยู่ในแต่ละวอร์ด ตั้งแต่ ODS มาก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องของเตียงเต็ม เตียงแทรก เตียงเสริมนะคะ อย่างที่บอกมีปัญหาเดียวคืออัตราการครองเตียงลดลง อยู่ที่เฉลี่ยแค่ 30-40%ช่วงแรก ๆ คุณพยาบาลเขาก็จะพยาบาลวอร์ดก็จะโวยวายนิดหน่อย เพราะว่า เขาโดนกลุ่มงานพยาบาลเล่นมาว่ามันว่างเตียงมันว่าง จริง ๆ มันไม่ได้เป็นเตียงว่างจริง ๆ มันเป็นเตียงที่ผ่านการใช้งานแต่ว่ามันแค่discharge ไปในวันนั้น ขึ้นอยู่กับเราดูเตียงตอนไหน ปัจจุบันก็เลยต้องมีการคิดระบบคิดเตียงของ ODS แยกออกมาอีก อันนี้ก็แล้วแต่ปัญหาเนี้ยก็คือแล้วแต่แต่ละที่จะจัดการยังไงอะค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ค่ะ